ถอย ถอยมาดีๆนะ อ่า คุณอย่ามีแผนนะคุณเพชร คุณเพชรคุณห้ามมีแผนนะคุณเพชร เหยียบอันนี้ไหมลูกจะเหยียบอันนี้โอ๊ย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  โอ้ก็ได้กินข้าวอยู่ก็อยากกินข้าว นั่น ไม่ยังหรอพี่น้อง เปิดน้อยเดียวมึงสิล่ะพวกมาเบิ่งให้แน่ข่อยสิไปเฮ็ดธุระข่อยแน่มา มาเอาร้านจะบาทนี่ข่อยสิไปหาคลิปข่อยอยากกินข้าวตั้งแนว
เอาไปอยากกินเขาที่นี่ไหม เดี๋ยวมีแบบนี้
ข่อยให้ได้กินข้าวไหม
กัดกันอยู่
กินข้าวง่ายอยู่
อายุดีครับเป็นยัง ไปกัด กัดคอมันกันนะ ครับไปกัน
ตากัด
มามาน้องมึงกันนะน้องมึงไหมนะ มาโนโนโนจังไหนคือกัดพื้นดีแท้มาน้องมึงหน่อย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 เอามาหน่อยหน่อยมาหน่อยหน่อยมาหน่อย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 
No no no
กันหน่อยหน่อยนะ มากันหน่อยกันหน่อยกันกันหน่อยหน่อยเลยวะกันหน่อยหน่อยเลยวะกันหน่อยหน่อยเลยวะลูก มากันได้ไหมมา มากันได้ไหม นี่ไง รักกันนะรักกันขี่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะ อ่ะอ่ะมันก็แตกมาสิลูกมันก็แตกเลย มันนี่ตาตาให้ดู ตาทำให้ดู เอ้าไม่ติด มาไง เอาไหมเอาไหม นั่นนี่ เอาไหม เอา เอาน้องเพชรน้องเพชรทำ
เอ็น เอ็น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  เช็ดเช็ดอ่าเช็ดเช็ดลูกเช็ดเออเช็ด เช็ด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 นี่ไม่ให้คนนั้นไม่ให้เล่นด้วยเขาก็จะมาเช็ดรถคันนี้นะคะ เอิญ จานี่จานี่จา อันนี้สิแม่ญาติเขาอยู่ด้วยวัน มาเหรอด้วยวันนี้ อ่าน่าเห็นปะ ยายจะเก็บรองเท้าให้ มันเปื้อนป่ะลูก อุ้ย นี่น้ำอยู่นี่ นี่ โอ้ยน้ำมันมาจากไหนอะ ไปย้ายขาเส้นไหนก่อน ให้แม่เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ยคุณนายเข็ดเอ้ย คอยคอยเอ้ยเปลี่ยนน้อยเดียวก็พอได้ เอาพอแล้ว เด็กที่นี่แห้งแล้ว จับไปดีลูกจับไปดี เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ต้องหาอันนี้ใส่กระเป๋าต่างหากเนาะรองเท้าเนาะ